มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเลือกหมากทุเรียนพี่น้อง หมากทุเรียนก็มีหลายพันธุ์เด้พี่น้อง มีทั้งหมากหมอนทอง มีทั้งชะนี มีทั้งนกกระจิบ มีทั้งพวงมณีเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้คุณแม่ลูกสี่สิพาพี่พาน้องมาเลือกหมากทุเรียนบ้านพี่น้อง หมากทุเรียนบ้านมันมีความแตกต่างกันจั่งใดนี่พี่น้อง หมากทุเรียนหรือว่าบอนสองอย่างนี่ ผู้ใดได้ลงมือปลูกก่อนเป็นมหาเศรษฐีเด้พี่น้อง เพราะว่ากำลังมาแรงเด้พี่น้อง เช่น บอนสีคู่มื้อนี้เห็นบ่ สีมันก็งามๆ เอาบ่เว้าหลายก็เลือกหมากทุเรียนพี่น้อง เลือกมาแล้วหมากทุเรียนมันมีความแตกต่าง ถ้าเป็นหมากทุเรียนบ้านพี่น้อง มันจะเป็นเนื้อแบบว่าเอามาเฮ็ดหมากข้าวเหนียวทุเรียนพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นหมากทุเรียนชะนีเนาะ หมากทุเรียนพันธุ์นะพี่น้อง มันจะแหลมบ่คม เปลือกมันจะบ่หนาม หนามมันจะบ่คมเด้พี่น้อง หนามมันจะบ่แหลมพี่น้องค่ะ เปลือกหนามมันจะบ่แหลมพี่น้อง นี่ก็คือว่าความแตกต่างและก็การเลือกเนาะพี่น้อง แต่ถามว่าให้แซ่บมันอยู่ที่การตัดสินใจของคนที่เขาชอบเนาะ อย่างคุณแม่ลูกสี่ก็กินได้เบิด แต่ว่าหมากทุเรียนบ้านเนื้อมันจะบ่หลาย แต่ว่ามันจะหอมกว่าค่ะ มันจะหอมกว่า แล้วก็ทีนี้ทุเรียนบ้าน เนื้อมันเป็นจั่งใด เอามาปอกซอยกันพี่น้อง คันปอกบ่เป็น อันแหลม คันปอกบ่เป็นเปลือกแหลมๆ จะแทงนิ้วเอาเด้พี่น้อง เลือดออกเด้พี่น้อง มาเบิ่งนำ ปอกได้บ่ ปอกจั่งใด ปอกทุเรียนบ้าน นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ เนื้อ นี่ ทุเรียนบ้านเนื้อเขาสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ทุเรียนบ่แม่นหมากทุเรียนพันธุ์นะ แบบเขาปลูกเม็ดเนาะ ทุเรียนบ้านปลูกเม็ดก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนื้อดีบ่ก็ดีอยู่ โล 40 บาทพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งคลิปปอกหมากทุเรียน